สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอภิยาลีนาค ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/9เลขที่25ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญจนพร นิลปาน ชั้นม.4/9 เลขที่19ค่ะ วิดีโอนี้เป็นส่วนประกอบหนึ่งของรายวิชาการงาน สอนด้วยคุณดร.เสริม เคนโยธา วันนี้พวกเรา จะพาทุกคนไปสังเกตการเจริญเติบโตของพืชที่เราปลูก นั่นก็คือพริกค่ะ เริ่มต้นด้วยการปลูกจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
โดยอย่างแรกนะคะ เราก็จะทำการขุดดินที่เราได้เตรียมเอาไว้ลงในกระถางเพาะปลูกค่ะ แต่เนื่องจากเรารอจอบจากเพื่อนทำให้เราต้องใช้ไม้ไปก่อนนะคะ
เราจะเอาดินลงในกระถาง และเก็บพวกวัชพืชออก
แต่เนื่องจากดินที่เรามาใส่นะคะ บางส่วนมันก็ยังเป็นก้อนติดกัน เราก็เลยต้องการทุบดินให้มันละเอียดขึ้นค่ะ
พวกคุณพร้อมที่จะพบกับความหล่อเท่ของเราหรือยัง
What'd you do?
After last night, I think I'm in love with you.
I think I'm in love with you.
Woke up and I
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือการนำต้นพริกที่เราซื้อมาลงในหลุมที่เราขุดไว้ในกระถางนะคะ เราก็จะทำการแบ่งครึ่งต้นพริกค่ะ เพื่อให้ได้จำนวนที่ต้องการ
แล้วเราก็จะมาทำการพรมน้ำใส่ต้นพริกของเรากันนะคะ นี่แล้วเราก็ทำการปลูกต้นพริกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วเราก็จะมารดน้ำต้นพริกทุกวันหลังเลิกเรียนนะคะ
Georgia, wrap me up in all you. I want you in my arms, oh, let me hold you. I'll never let you go.
นี่ค่ะ
ตอนนี้หนาวมากนะคะ
เราเข้ามาดูพริกแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ
มันออกผลแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปดู
I said I would never
อ๋อเหรอ เย้
fall into. I was lost within the darkness.
สำหรับคลิปต้นพริกของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย